สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel คลิปนี้แอดมินจะสปอยเนื้อเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันใน อี พี ที่ สิบสามถึงสิบห้า ไปฟังกันต่อเลยค่ะ เซินรู้จัวพาซ่งอินจางเดินชมกองสังคีตไปจนถึงห้องเรียนผีผา จึงเข้าไปแนะนำตัวกับนักเรียนในฐานะอาจารย์คนใหม่เซินรู้จัวอาสาไปส่งที่บ้านเพราะฝนตก ซ่งอินจางปฏิเสธแล้วรีบวิ่งขึ้นเกี้ยวไป เพราะไม่คุ้นเคยที่จะคุยกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่ เซินรู้จัวจึงอ่อยไปว่าบ้านของเขาอยู่ที่ถนนฉางเล่อ ถ้าอยากเล่นดนตรีหรือดื่มชาไปหาได้เสมอ ซ่งอินจางกลับถึงบ้าน พี่สาวสองคนรอถามไปไหนมาไม่บอกกล่าว เมื่อรู้ว่าได้เป็นอาจารย์ที่กองสังคีตก็ดีใจกับน้องสาวที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบ แถมจะช่วยแบ่งเบาภาระนำเงินเดือนมาจ้างคนงานในร้านน้ำชาเพิ่ม พระเอกสอบปากคำไส้ศึกว่าทำงานให้ใคร ไส้ศึกทนความเจ็บปวดไม่ไหว สารภาพว่าติดต่อกับลูกเขยของฉีมู่ พระเอกรู้ว่าโกหก เพราะไส้ศึกคนนี้เป็นชาวซีเซีย วางแผนให้ต้าซ่งแตกคอกับชาวเหลียว จะได้ไม่ต้องมารุกรานเมืองของเขา จึงสั่งทรมานต่อ นักโทษกลด่าสาปแช่งว่าเขาโหดเหี้ยมอำมหิตนัก อีจงเฉียนไม่ได้รับรายงาน จึงอ้างว่าได้รับคำสั่งจากเหลยจิ้ง ให้มาร่วมสอบปากคำด้วย แต่เฉินเหลียนขัดว่าไส้ศึกนี้จับมากันเอง และหัวหน้ากู้ก็เป็นรองผู้บัญชาการแล้วไม่จำเป็นต้องรายงานใคร อีจงเฉียนโมโหหน้ามืด เผลอเรียกชื่อพระเอกตรงๆ ต่อว่าว่าไม่ยอมสั่งสอนลูกน้อง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าพระเอกตำแหน่งสูงกว่า เลยรีบขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ ระหว่างนั้นทหารมารายงานว่าไส้ศึกยอมรับสารภาพ แต่ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานไหม พระเอกลงโทษให้อีจงเฉียนถูพื้น จากนั้นก็ให้นำคำรับสารภาพพร้อมลายนิ้วมือมา เสร็จแล้วก็ฆ่านักโทษทิ้งไป เฉินเหลียนได้ยินแบบนั้นก็น่าเสีย พระเอกจึงอธิบาย เพราะอย่างนี้ไง ถึงไม่อยากให้เขาที่เปรียบเสมือนผ้าขาวต้องมาแปดเปื้อนโลหิต แม้ฝนจะไม่ตก แต่ร้านน้ำชาก็ยังซบเซา นางเอกเลยไปสำรวจตลาดที่ถนนหมาหัง ดูว่าร้านอื่นจะเงียบเหมือนร้านตัวเองไหม พระเอกมาถึงก็แซวว่าเปิดร้านได้ไม่เท่าไหร่ ลูกค้าก็หายจนอยากย่ายขึ้น วันแรกที่ขายดี เพราะมีเทศกาลที่ศาลเจ้ากวนอิม จึงมีผู้คนเดินขวักไขว่ แต่ไม่รู้จะบอกยังไง เห็นรีบร้อนจะเปิดร้านให้ได้ เหมือนอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง นางเอกว่าตอนที่เกิดเรื่องโอหยางซี่ รู้สึกทรมานใจ อยากทำอะไรเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง พระเอกสงสารและยืดเวลาให้เป็นสองเดือน แต่นางเอกมั่นใจภายในหนึ่งเดือน ร้านของนางจะต้องมีกำไรอย่างแน่นอน อีจงเฉียนถูพื้นอยู่หน้าหน่วยมหาดเล็กพิเศษ ก็ถามลูกน้องที่ให้แอบสะกดรอยตามพระเอก เลยรู้ว่าเขาแวะไปหาเถ้าแก่เนี้ยคนหนึ่งที่ร้านน้ำชา พระเอกบอกซ่งอินจางว่าเซินหรูจั่วที่ตามนางวันก่อน เป็นลูกชายขุนนางกรมพิธีการ สกุลใหญ่ในตงจิน ประวัติดีไม่มีเจตนาร้าย ซุนซานเหนียงได้ยินว่ามีผู้ชายตามจีบน้องสาว ก็รีบมาสอบถามเรื่องราว พานโทษว่าที่ช่วงนี้ขายไม่ดี เป็นฝีมือของพระเอกเพราะอยากให้ปิดร้าน ไม่รู้นางมีวันมามากหรือยังไง ถึงได้เซาซีขี้บ่นจนพระเอกต้องขอตัวกลับ นางเอกบอกสาเหตุที่ร้านขายไม่ดี ซุนซานเหนียงเสนอไอเดียให้ซ่งอินจางดีดผีผาเรียกแขกสักห้าหกรอบ แต่ก็คิดว่าไม่เหมาะ เพราะตอนนี้เป็นอาจารย์ แล้วเตือนน้องเล็กให้ระวังเซินหลูจัว กลัวซ้ำรอยเหมือนคราวโจเซอร์ จากนั้นก็เสนอให้เปลี่ยนมาขายชาใบแทน แต่ซ่งอินจางมีความเห็นว่าควรย้ายร้านไปแถบที่คนชอบดื่มชากันเยอะๆ พูดไปพูดมาทะเลาะกัน ซุนซานเหนียงยกเรื่องที่ซ่งอินจางทำอะไรไม่เป็น ควรจะฟังความเห็นของคนอื่น ซ่งอินจางก็ว่าตัวเองออกเงินเยอะกว่าใคร มีสิทธิ์ออกความเห็นได้เหมือนกัน นางเอกห้ามและตำหนิสองสาวให้ซุนซานเหนียงพูดจาดีๆ และสอนซ่งอินจางว่าอย่าเอาเรื่องเงินมาเบ่งว่าใครมีสิทธิ์ออกความเห็นมากกว่า สองสาวรู้สึกผิด ขอขมากันไปมาจนลื่นล้มกันยกใหญ่ นางเอกบอกไอเดียใหม่จะขายทั้งชาใบและชาบด ชั้นล่างขายชาใบ ส่วนชั้นบนทำเป็นโซน วี ไอ พี มีชาบดและดนตรีให้ฟัง ให้ซ่งอินจางผู้มีชื่อ เป็นนักผีผาอันดับหนึ่งแห่งเจียงหนาน เปิดแฟนมีตติ้ง เรียกแขกเป็นครั้งคราว แบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน เรื่องในครัวให้ซุนซานหนิงจัดการ โรงน้ำชาเป็นหน้าที่ของนาง ซ่งอินจางรับผิดชอบการแสดงศิลปะดนตรี ส่วนเรื่องอื่นๆใช้วิธีโหวต หากมีคนเห็นด้วยสองในสามถือว่าเป็นอันตกลง แต่นางเอกก็ยังรู้สึกกังวล ถ้าให้ซ่งอินจางเป็นตัวชูโรง และมีคนรู้เรื่องที่เคยอยู่วงดนตรี มีเรื่องกับโจเซอร์จะทำยังไง ซ่งอินจางว่าไม่คิดมาก เรื่องต้องไถ่ตัวเป็นไทย อยู่วงดนตรีก็ไม่เห็นเสียหาย ส่วนเรื่องโจเซอร์จะถือว่าโดนหมากัดก็แล้วกัน สามสาวรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ช่างดียิ่ง ช่วยกันทำมาหากิน รักกันแบบนี้ตลอดไป นางเอกรีโนเวทร้านใหม่ พร้อมตั้งชื่อว่าบ้านจือเมี่ยน ตกแต่งด้วยของชั้นดี มีภาพวาดบทกลอน และดนตรีดึงดูดลูกค้าชั้นสูง ที่ชื่นชอบความสุนทรี สร้างบรรยากาศอบอวลด้วยกลิ่นหอม ทำให้คนสนใจอยากเข้ามาชิม และฟังการบรรเลงผีผา ที่จำกัดจำนวนผู้ชม วันหนึ่งบรรเลงแค่สามเพลงเท่านั้น แม้ราคาจะแพงกว่าร้านทั่วไปแต่เมื่อเทียบบรรยากาศรสชาติและของหรูหราที่ใช้ ลูกค้าก็ยอมที่จะจ่าย แต่ใช่ว่ามีเงินจะซื้อได้ เพราะมีกฎว่าซื้อได้ด้วยจำนวนจำกัด เหอซื่อหน้าม้าขาประจำเชิญชวนคนที่กำลังดื่มชาที่ร้านในตรอกฉาทางไปลองน้ำชาที่ร้านป้านเจอเมียนเลยถูกเจ้าของร้านไล่นางเอกมอบเงินและขนมให้เป็นสินน้ำใจและฝากขนมอีกกล่องให้จางหาวหาวแทนคำขอบคุณที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ซ่งอินจาง จางหาวหาวชิมขนมแล้วเอ่ยชมว่ารสชาติเทียบของในวังได้นางเอกว่าถ้าชอบจะส่งมาให้ทุกวันจางหาวหาวถามตรงๆว่าต้องการอะไรนางเอกตอบไม่เกรงใจอยากให้ช่วยดึงลูกค้าเพราะแขกของนางมีทั้งผู้สูงศักดิ์และนักประพันธ์ถ้าได้ชิมขนมคงจะดีขอใช้หอซวงซี่เพื่อขายขนมนี้แต่เพียงที่เดียวไม่วางขายที่อื่นอีกหน่อยซ่งอินจางมีชื่อเสียงโด่งดังก็จะร่วมงานกับจางหาวหาวแค่คนเดียวจางหาวหาวพอใจกลยุทธ์จึงยอมรับข้อเสนอ นางเอกกำลังจะกลับก็พบพระเอกคอยอยู่ที่ท่าเรือไม่คอยเฉยๆยังเหน็บว่าเดี๋ยวนี้ชักจะเล่นใหญ่มีคนไปมาหาสู่เยอะแยะมากมายเกิดเหยียบกันตายไม่แย่หรอไหนจะเรื่องให้คนไปเป็นนกต่อที่ตรอกฉาทางถ้าเกิดขัดแย้งกันจะยิ่งวุ่นวายอีจงเฉียนที่ตามติดชีวิตพระเอกเห็นผู้หญิงของเขาแล้วก็มีความคิดชั่วร้ายขึ้นมาเมื่อทั้งสองมาถึงร้านพระเอกหยิบดอกไม้ที่ติดหัวออกและขอให้ส่งขนมไปที่หน่วยมหาดเล็กสองกล่องไม่วายออกตัวว่าไม่ชอบกินของหวานแค่อยากเอาไปฝากผู้ใหญ่นางเอกตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าพรุ่งนี้จะส่งให้เพราะวันนี้ขายหมดไปแล้วพระเอกรู้สึกถึงความผิดปกติจึงไม่กล้าพูดเล่นต่อแต่ได้บอกว่าโอหยางซี่ถึงซีจริงอย่างปลอดภัยนางเอกว่าก็ดีถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเรื่องตามหาภาพวาดคงจะลำบากจากนั้นก็ขอตัวเข้าร้านไปพระเอกยืนซึมเป็นหมาหงอยแล้วเดินกลับ ซุนซานเหนียงเห็นนางเอกแปลกไปเลยถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงนางเอกบอกความในใจว่าเริ่มชอบพระเอกเขาแล้วแต่ท่าทีของเขาไม่ชัดเจนบางครั้งก็ทำให้ใจเต้นสุดๆแต่บางทีก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่รู้คิดอะไรแต่ถึงเขาจะชอบก็คงเป็นไปไม่ได้รู้ดีว่าตัวเองควรอยู่ตรงไหนแล้วขอให้ซุนซานเหนียงคอยเตือนสติบ่อยๆบทเรียนจากโอหยางซี่ทำให้คิดได้ว่าผู้หญิงอย่างเราต้องยืนหยัดด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครและจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูก อีจงเฉียนอยากดึงเซียวเว่ยลูกชายคนโตของเซียวชินเหยียนมาเป็นพวกจึงยุแยงว่าเซียวชินเหยียนมีลูกชายอีกหนึ่งคนคือพระเอกจะเป็นกำลังสำคัญช่วยกำจัดให้ในฐานะที่เซียวเว่ยเป็นคุณชายใหญ่สกุลเซียวต้องอยู่ในมือเขาแต่เพียงผู้เดียวและคิดแผนร้ายเล่นงานพระเอกด้วยการใส่ร้ายผู้หญิงของเขาว่าเป็นข้าศึกให้ต่างแดน อีจงเฉียนทำหลักฐานปลอมทำทีเข้ามาใช้บริการที่ร้านของนางเอกแล้วบอกว่าเจอหลักฐานเป็นกระดาษใบหนึ่งข้อความในนั้นบ่งบอกว่านางเอกเป็นหนอนบ่อนไส้ซุนซานเหนียงรีบไปตามเฉินเหลียนและพระเอกส่วนซ่งอินจางไปหาเซินหลูจัวเผื่อเขาจะให้ความช่วยเหลือได้ อีจงเฉียนบีบให้นางเอกสารภาพ พยายามจะโยงให้เกี่ยวข้องกับพระเอกให้ได้ โดยไม่รู้ว่าตัวเองโดนตลบหลัง นางเอกไหวตัวทัน เห็นความผิดปกติแต่แรก ว่ามีคนทำอะไรกับสมุดบัญชีของนาง จึงทำการสับเปลี่ยนกระดาษ เขียนคำว่าฝ่าบาททรงพระเจริญ แบบนี้แล้วจะมีความผิดอีกไหม จากนั้นก็โน้มน้าวทหารมหาดเล็ก ว่าอีจงเฉียนจงใจใส่ร้ายป้ายสีพระเอก จะยอมร่วมมือกับคนชั่วอีกหรือไงอีจงเฉียนโกรธจัดจับนางกดน้ำ แต่นางเอกก็ไม่ยอม พูดกระตุ้นจนพวกทหารมหาดเล็กคิดได้ มาช่วยดึงตัวอีจงเฉียนออก แต่เขาก็ยังชักมีดจะแทง โชคดีเฉินเหลียนโผล่มาช่วยทัน แล้วจับเขาข้อหาสมคบกับชาวเหลียวแทน พระเอกกับเฉินเหลียนแซงทำเป็นไม่รู้จัก แล้วพานางไปส่งเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าใจผิดตามที่อีจงเฉียนตั้งใจ เฉินเหลียนพานางเอกมาส่งไว้กลางทาง รถม้าของสุนหลูจัวผ่านมาพอดี ซ่งอินจางลงมารับ ถามไถ่ว่าเป็นฝีมือใคร นางเอกเห็นมีคนนอกอยู่ด้วย จึงโกหกไปว่าเป็นฝีมือฉือผาน เหลยจิ้งออกหน้าขอให้พระเอกใจกว้างหน่อย อีจงเฉียนทำไปก็เพราะความแค้นส่วนตัว พระเอกไหนเลยจะยอมปล่อย คนที่กล้าแตะต้องหญิงในดวงใจให้รอดไปง่ายๆ จึงบอกตัวเองเพิ่งรับตำแหน่งใหม่ต้องสร้างบารมีเสียหน่อย ไม่งั้นจะเสียชื่อเหลยจิ้งที่อุตส่าห์ปั้นเขามากับมือ อีจงเฉียนเสียอีกที่ไม่ไว้หน้าเหลยจิ้ง เป็นคนสนิทแต่กลับยักยอกเอาบ้านที่วัดต้าเซี่ยงกัวไปเป็นของตนเอง เหลยจิ้งไม่เข้าใจไปมีบ้านที่นั่นตอนไหน แต่ก็รับมุกไปว่าจริงๆด้วย แล้วสั่งให้สอบสวนเป็นการภายใน พระเอกจับอีจงเฉียนที่มีแผลเต็มตัวนั่งในถังน้ำร้อน ให้คนที่ติดตามดูเป็นตัวอย่างทุกคนกล่าวพร้อมกันจะรับใช้รองผู้บัญชาการกู้เพียงผู้เดียว พระเอกบ่นเป็นหมีกินผึ้งที่นางเอกเอาตัวเองไปเสี่ยง ไม่อยากให้คนไม่หวังดีเอานางที่เป็นจุดอ่อนของเขามาเล่นงาน นางเอกเลยถามว่าข้าเป็นอะไรกับท่าน ฐานะเราแตกต่างกันเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม หากยังให้คำตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพบข้าอีกซุนซานเหนียงตัดพ้อที่นางเอกทำอะไรไม่บอก แถมบอกให้นอนพักก็ยังดึงดันจะไปร้านให้ได้ นางเอกร้องไห้ขอโทษ ไม่อยากให้ใครดูถูก จึงอยากทำทุกอย่างให้ดี ซุนซานเหนียงปลอบใจ ลองไม่ไปร้านสักวัน ดูซิว่าฟ้าจะถล่มลงมาไหม จากนั้นก็บอกให้พักผ่อนเยอะๆ ที่หอซวงสี่สาวๆได้กินขนมก็ถูกใจ แต่ถ้าไปซื้อเองก็ซื้อไม่ได้ เหตุใดจางหาวหาวจึงมีสัมพันธ์อันดีกับป้านเจอเมียน จางหาวหาวได้ทีขิงเพื่อน ก็ใครใช้ให้นางเป็นคนมีหน้ามีตากว้างขวาง ทั้งเท่าแก่เนียเจ้าแม่นางซ่งต่างเรียกหานางเป็นพี่สาว ชือผานยังไม่หายอายจากการแพ้ดวลเมื่อคราวก่อน สั่งให้จางหาวหาวเลิกรับขนมมาวางขาย เงินทองเขามีเยอะแยะมากมาย หยิบยืมได้ตามใจ ทำไมต้องดิ้นรน ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่จางหาวหาวต้องการ นางต้องการเป็นนักร้องอันดับหนึ่ง แค่นี้ยังไม่เข้าใจ สมแล้วที่ต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งที่แพ้ผู้หญิง เฉินเหลียนตามสืบจนรู้ว่าเซียวเว่ยอยู่เบื้องหลัง จึงแก้เผ็ดด้วยการส่งกระดูกของอีจงเฉียนไปให้ เซียวเว่ยอ้วกแทบพุ่งจะไปคิดบัญชี ก็พอดีพ่อบ้านเซียวมา เซียวเว่ยคิดว่าพ่อให้มาช่วยงานก็ดีใจ แต่พ่อบ้านบอกให้คุกเข่า แล้วฟังจดหมายที่พ่อเขียนมาด่าว่าเคยสั่งไว้แล้วใช่ไหมอย่าไปก่อเรื่องแต่กลับไปคบคิดคนชั่ว หากยังไม่เชื่อฟังก็อย่าเป็นพ่อลูกกันอีก ยิ่งทำให้เซียวเว่ยแค้นน้องชายจะไปฟ้องแม่ พ่อบ้านเลยล่วงเกินสั่งสอน ตำแหน่งขุนนางที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นแค่ตำแหน่งลอย เพราะอาศัยชื่อเสียงวงตระกูล พระเอกไม่ใช่คนที่ต่อกรได้ ไม่สมควรจะเป็นศัตรูด้วย วันนี้เซินหลูจั่วมาฟังเพลงที่ร้านน้ำชาซ่งอินจางรักษาระยะห่าง ไม่อยากให้พูดจาสนิทชิดเชื้อกับนางเกินไป เขาเอาขนมจากร้านน้ำชาที่ตรอกฉาทางมาให้ดู หน้าตากับแพ็กเกจ คล้ายของที่ร้านป้านเจอเมียน เห็นแล้วหน้าโมโห เลยไปฟ้องพี่ๆ ก๊อปปี้ไม่พอยังขายไม่จำกัด หนำซ้ำจ้างนักเล่นผีผาสองคนบรรเลงเพลงทั้งวันอีกด้วย แล้ว อี พี ที่ สิบห้า ก็จบลง ติดตามสามบุปผาลิขิตฝัน อี พี ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ